ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งโฟนปฐมนิเทศรถ
รถติดคนหน่อย
ติดเขานัดที่ไหน
นัดลงอะไรวะ
โอ้ยไม่มีที่ไปเลย จริงวันนี้มีทีสิทธ์ของรุ่นพี่ที่เราไปช่วยออกกองอะถ่ายตอนบ่ายโมง เป็นยังไงเป็นยังไง
เหม็นกลิ่นกระดูก
มีเพื่อนกี่คน
มีเพื่อนหลายคนอ่ะ
ชื่ออะไรบ้าง ไอ้ต๊อดไอ้ตุ้ม
ไอ้เต็ปไอ้ต๊อด
Film Yahoo
หนากลัวหนากลัว
สัมผัสความรู้สึกหน่อยครับ ตื่นเต้นมากครับ ตอนนี้ผม
อ๋อตื่นเต้นจังเลยครับผม
<laughs> มันนิ่งจังวะ
ใส่รองเท้า
ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งโฟนปฐมนิเทศ ตอนแรกบอกชิวๆตอนนี้แบบ ก็กลัวก็กลัว
ไม่เห็นพูดเลยไม่เห็นทำเลย
<laughs> โอเค เดี๋ยวว่าไปดูที่มอว่าจะเป็นยังไง
ใช่
นี่รับบทโชเฟอร์ไปส่งคนที่มอนะคะ ไป <laughs> กลัวไหม
สบายสบาย
ตอนนี้ รถ
รถติด
ติดเอาละตอนแรกก็รถติดเลยแต่ตอนนี้เพิ่ง 7:22 อยู่ยังมีเวลาเพราะโฟนเข้ากี่โมง
8:30
โอเคมีเวลา ชัมโยทุ่งนาสวยๆ กับรถติดมากๆต้องออกเผื่อเวลาถ้าเกิดว่าใครอยากมาตรงนี้นะคะทุกคนต้องออกเผื่อเวลา1
รถติดจัด
ชั่วโมงเหมือนแบบเรียน 8:30 เงี้ย7 โมงไม่เกิน 7:30ต้องออกแหละเพราะว่าเผื่อไว้ชั่วโมงนึงเดี๋ยวรถติดก็ชิบหายอาจารย์เช็คชื่อจบ เราเจอพ่อกับแม่ <laughs> นั่งรอจนตูดงอก ฝนมันตึงไงมันตึงไง <laughs> เดี๋ยวเราจะพาโฟนไปกินข้าวก่อนตรงร้าน นี่หน้าตึกนิเทศคนยังมาไม่เยอะเลยเมื่อกี้ขับผ่านที่เขานัดโฟนใช่ไหม
ใช่คนหน่อย
เขานัดที่ไหน
นัดลงอะไรวะ
ห้องสมุด
เออ ไม่รู้เรื่อง
โลกจัดโลกจัดเหม่อลอยล่องลอยอะ
ไม่รู้เรื่องเลย โอ้สบายไม่โลกหรอก
โอเค สองคน
อย่ารีบตัว
ไปวู้ฮู้บ๊ายบาย นี่ครับความพ่อแล้ว
ไหน
เหมือนส่งลูกเข้าโรงเรียนครั้งแรกอนุบาลเลย เดี๋ยวพ่อกับแม่จะกลับเชียงราย
เชียงรายแล้วจ้า
เราจะกลับลุ่ม <laughs> ไม่รอแล้วบ่าย 2เดี๋ยวค่อยมารับอีกทีหนึ่งตอนเย็น เอาเดี๋ยวเราเอาคลิปไปนั่งตัดแถวนี้กันนะคะทุกคนให้แม่ไปส่ง bye bye
ขับรถดีๆดูดีๆ
รู้แล้ว <laughs> ยังไม่ขับ ขับรถดีๆ
โอเคลูก
เดี๋ยวเราจะหาที่นั่งตัดคลิปกันตรงนี้เพราะว่าโฟนอะเมื่อกี้เจอผู้ปกครองของน้องๆที่มาเขาบอกว่าเลิกบ่าย 2ก็เลยโอเครอก็ได้วะ นี่เป็นพี่ที่ดีไหม จริงๆเราเตรียมพร้อมมาดีมากชาร์จ power bank มา อ่ะ77นึกว่า100เมื่อกี้เพื่อนทักมาบอกว่าจริงๆวันนี้มีทีสิทธิ์ของรุ่นพี่ที่เราไปช่วยออกกองอะ ฉายตอนบ่ายโมงเราก็เลยโอเคอยู่ตรงนี้พอดีก็บอกว่าถ้าเพื่อนจะมาก็มาเดี๋ยวเจอกันตรงตึกคณะโอ้ยผมอะไรโอเคเดี๋ยวเจอกันตรงตึกคณะแต่ว่าตอนนี้จะบอกว่ายุงเยอะมากยุงตรงนี้เยอะมากเมื่อกี้นั่งตรงนั้นอะแล้วก็ย้ายมาตรงเนี้ยยุงอย่างเยอะเดี๋ยวเรา ก็จะนั่งต่อไปก็ไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้ยุงเยอะจัดเราเลยคิดว่าเดี๋ยวจะขับรถไปแถวหน้ามอดูว่ามีที่อยู่ตรงไหนที่ดีกว่านี้บ้างเพราะตอนนี้ยุงกัดไม่ไหวดูหน้า ด้านหลังวันแบบปิดเทอมคือมอโล่งมากเพราะว่าพวกเด็กปฐมนิเทศเขาอยู่โซนห้องสมุดแล้วก็หน้าๆกัน นี่ที่โฟนมาคณะเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ว่าขึ้นหอประชุมหรือยังอาจจะไปหอประชุมแล้วเพราะว่าตรงนี้โล่งมาก อ๋อยัง ยังนั่งกันเต็มตรงนั้นอยู่โอ้ยตรงนี้ก็อีกคณะหนึ่งอะเนี่ยคณะอะไรเนี่ย คนแน่นจัด ตอนนี้มาจอดอยู่ข้างสนามบาสโอ้ยไม่มีที่ไปเลยเพื่อนนัดดูทีสิทธิ์กับรุ่นพี่ตอนบ่ายโมงเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ยังว่างมากเพราะว่าเพิ่งจะ10 โมงเช้านะคะ ตอนนี้ร้อนจัดแบบไม่ไหวแล้วเราจะไปดูว่าห้องสมุดเปิดให้ขึ้นไปนั่งหรือเปล่าเพราะว่าต้องการแอร์เย็นที่สุดแต่ตอนนี้คนเยอะ <laughs> โฟนอยู่ตรงนั้นเขาเสียงดังกันเต็มเลย โอเคยังมีที่ว่าง <laughs> เขาจะนั่งริมๆเป็น introvert เพราะว่าฝั่งนู้นเขา ได้ที่นั่งแล้วโชคดีที่ห้องสมุดยังเปิด ให้นั่งแล้วคนโล่งจัดเพราะว่าวันนี้เขาปฐมนิเทศกัน <laughs> ดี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  ตอนนี้เขาน่าจะพักเที่ยงกันแล้วแบบว่าเด็กเข้ามาเต็มห้องสมุดแล้ว ตอนนี้เด็กออกมาเต็มแล้วเพราะฉะนั้นเราออก เพราะว่าน้องเจมีที่นั่งกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาเพื่อนไปดูทีสิทธิ์รุ่นพี่ที่ตึกคณะก็รอเพื่อนมานะ จริงๆนัดกับเพื่อนที่ตึกฟิล์มใช่ปะแล้วรอสักพักหนึ่งไม่มีรถบัสเลยไม่มีรถเมล์เลยไม่มีรถรางเลยเพราะฉะนั้นเราเดินก็ได้เราเป็นนักเดินแห่งปี เดินโชคดีวันนี้อากาศไม่ร้อนมาก เหรอ <laughs> เมื่อกี้เห็นโฟนแบบว่าพักกินข้าวแล้วน่ะเต็มโรงอาหารเลย แล้วรถรางก็มา ดีแล้วไม่คือรถรางมีแต่เด็กน้องปีหนึ่งอ่ะ <laughs> เราแบบใส่ชุดนี้อยู่คนเดียวเลย เดินนะจ๊ะซื้อชานมกินก่อนร่างกายขาดหวาน เติมหวานน้ำตาล เอาชานมไข่มุกแก้วนึงค่ะ ค่ะ อร่อยนะ หวานเจี๊ยบเหมือนว่าจะเจอเพื่อนละ <laughs> มันก็เดินมาเหมือนกันเพราะว่าเขินเด็กเด็กเยอะมากวันนี้ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตีมาดูหนังทีสิทธิ์ที่
ที่เราช่วยกันทำยมมากเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไง
ยมยม ช่วยกันทำยม 8วันอันตรายหนังทีสิทธิ์
จริง อ๋อเข้าไปได้ เข้าเปล่า
30แล้วนะ
อันเนี้ยนะ รอรอบต่อไปก็ได้มั้งเนาะ
รอบต่อไปก็เราเลยอะ
ก็เราเลย
ขอลงนรก
บ่ายโมง
กิจกรรมด้วยก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณอาจารย์กบนะครับอย่างที่บอกเนาะจริงๆแล้วทั้งสอง
เขียนปะ
ทำไมทำหน้าเลยล่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเสื้อสีฟ้านะคะเพราะว่าเข้าธีม เพื่อนพี่เอามาให้ ได้เวลาเข้าไปดูหนังฉายกัน
แถวหมดเนี้ยจะให้บรรทัด5เส้นนะคะ
เลยนะฮะเลือกได้นะฮะไม่เสียเวลา
ไม่มี
ห้องฉายครับถ้าพร้อมแล้ว
กินได้ป่ะ อ้าวทำไมอ่ะ ก็กูเลือกแล้วน้ำแข็งใส
นะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆในเรื่องนี้คือตัวกลุ่มของนักแสดงทั้ง 5 คนนะครับผมรู้สึกว่าเคมีที่เราสร้างขึ้นมามันเข้ากันได้ดีมาก
ตอนนี้นะคะทุกคนหนังจบแล้วของรุ่นพี่แล้วคือได้เสื้อมาตัวหนึ่งพี่เขาให้เลยบอกว่าโอเคเหลือติดตัวหนึ่งพอดีก็เลยให้ไปเลยแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปหน้ามอก่อนเพราะว่าโฟนอยู่หอประชุมน่าจะใกล้เลิกแล้วแล้วตอนนี้ฝนอ่อยเวอร์แล้วยืนคุยคนเดียวกับกล้องกลาง เมื่อกี้โฟนโทรมาบอกว่าเขาเลิกกันแล้วเดี๋ยวโฟนจะเดินมาที่นี่จอดรถแล้วก็จอดรอตรงนี้แหละ <laughs> ตอนนี้โฟนกำลังจะมาในไม่ช้า เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไป
เฮ้ย แต่ของหยุดลก
ว่าไงเสื้อใหม่เอี่ยม
เสื้อใหม่ดีไปทีสิทธิ์มาเป็นยังไงเป็นยังไง
เหม็นกลิ่นกระดูก
กระดูกไก่อะเดี๋ยวก็ชินเป็นยังไงเป็นยังไง
ดี
วันแรกมีเพื่อนยังมีเพื่อนไหม
มีเยอะ
มีเพื่อนกี่คน
มีเพื่อนหลายคนอ่ะ
ชื่ออะไรบ้างไอ้ต๊อดไอ้ตุ้ม
ไอ้เต็บไอ้ต๊อด
โอเคจบ
จบกัน
ตอนนี้นะเราขับรถตามตูดรถตู้ของลุมพินี ปกติเราก็นั่งคันนี้แหละ
ตอนนี้เรากลับมาถึงห้องแล้วนะครับทุกคน
ยังไม่ถึงห้องอยู่รูมอยู่
เราต้องเดินอีก3ก้าวทำอะไร
ตอนนี้ฟิล์มหิวข้าวเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เฟรนช์ฟรายมื้อแรกมื้อเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ กลับขึ้นไปแล้วก็ ทำก๋วยจั๊บยวนกินกัน ทำเองนะ
ทำได้เปล่า
และนี่ก็คือป้ายของเราในปีที่แล้ว ทำไมของโบมันเขียน
ไอ้โบเขียนเอง
จริงเหรอ กูว่าหนังสือกังมากเลย อร่อยตอนนี้นะคะคนเราก็เปลี่ยนชุดมาแล้วกันเป็นแบบสไตล์เด็กหอสไตล์
ดู
แล้วก็เด็กหอสไตล์นะคะแล้วก็แบบว่าตอนนี้เราหิวมากเราหิวมากๆแล้วเราก็แบบว่าในห้องมีอันนี้ แตน
อันนี้เราได้มาจากที่เราไปซื้อมาคลิปใน TikTok
พี่ยาคนลุมเราลงคลิปใน TikTok อยู่แล้วก็ไปซื้อเนื้อด้วยเป็นก๋วยจั๊บยวน เราจะมาทำก๋วยจั๊บยวนกันเพราะว่าช่วงเนี้ยชอบก๋วยจั๊บยวนมากเอ้าปลั๊กหายไปไหนอ่ะไม่ต่อสายเลยกินยังไงทีนี้
นี่บลูทูธ
ไม่ได้เขาบอกว่า
ต้มน้ำสะอาด 350-400 มิลลิลิตรให้เดือด แล้วก็นำเส้นก๋วยเตี๋ยวมาต้มในน้ำเดือดจนสุก เติมผักและเนื้อตามใจชอบและเครื่องปรุง
อุ้ยกลิ่นขนอ
ก็มันคานอย ว้าวเอา ใส่เข้าไป
ทำไมมีพริกด้วยวะ
เอ้าก็เขาก็ใส่พริกกันเปล่าวะ
ช่วงไม่รู้ว่าเป็นไรเว้ยแบบว่าพอโตยิ่งโตยิ่งกินเผ็ดได้น้อยลง
ตอนเด็กฟิล์มกินพริกเยอะมากเลยนะกี่โมงวะชิบหายผัก
ตอนเด็ก
คนรู้ฟิล์มจะไม่ใส่มัน
<laughs> ปกติอะเวลาไปกินก๋วยจั๊บยวนอะเราจะบอกว่าก๋วยจั๊บยวนไม่ใส่ผักชีเพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่
งั้นเราต้องทิ้งมันกระเทียม อ๋อใส่ทีหลังใช่ไหม
ไม่ต้อง ทีหลังติดตูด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  จบแค่นี้กินละ
คนกินร้อนต้องกินร้อนๆแบบไม่เป่าหนึ่งช้อน
โอ้วัน อะจริงๆเส้นก๋วยจั๊บยวนเป็นอะไรที่แบบว่าร้อนที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยมันเหมือนมันเก็บความร้อน
พอมันอมความร้อนอยู่ด้านในเอาเลย
ร้อนมาก
เอาเลย อย่างเงี้ยอร่อยไหม
อร่อย โอเคเราไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆจะไปไหนก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกที ตอนนี้เราลืมถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเสื้อลง ร้าน ของใคร
ฟอร์ด
<laughs> คนมีร้านเสื้อนะคะทุกคนก็ไปติดตามได้ตื้อขึ้นไอจีไว้ให้
ตื้อๆขึ้นเลย
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกันที่ไหนก็เดี๋ยวไปดูว่าที่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดู
อาจจะแถวแถวนั้น
คือแบบถ่ายตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มอะไรนะ ปั๊มบางจากใกล้ๆคอนโด นี่ ไม่ได้รีดด้วย <laughs> ไม่เป็นอย่างนี้แหละสไตล์ยับยับ
ไม่รีบ
นี่ค่อนข้างมีบริเวณกว้างขวางถ่ายรูปได้ ตอนนี้เราเปลี่ยนเสื้อแล้วทาดา
อ่ะนัง
เป็นเสื้อคอลเลกชันที่คนถามมาเยอะมากที่สุดเพราะว่าซื้อที่ไหนขอพิกัดอะไรอย่างเงี้ย
เย้เจ๋ง
เมื่อกี้เราแวะถ่ายแล้วเราก็ลืมถ่าย YouTube อีกแล้วนะคะทุกคนเรา move มาเพราะว่าสถานที่แรกอะยังไม่ได้เพราะว่าไฟมันจ้าเกินไป
เออแสงไม่ดี
ก็เลยมาที่ฟิวเจอร์ตรงใต้ถุนอาคารจอดรถ มันก็จะมีความแบบ feel แบบมืดๆหน่อยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าติ้ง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 โอเคฮะเราก็เลยไหนๆก็มาฟิวเจอร์แล้วใช่ปะ หาข้าวกินเลยที่นี่แต่ว่า
แต่มืดแล้ว
3 ทุ่มคือร้านปิดหมดแล้วอะ ปิดหมดเลย
จะกินอะไรดีเนี่ย
นั่นดิ
ตั้ม
ตอนนี้ฟิวเจอร์อะของกินปิดหมดแล้วเราก็เลยสั่งอัมริน
อ่า
ใช่ปะ
ใช่ละ
โหเกือบไม่ร้อนละ โอเคไปกินกัน และนี่คือ ไก่ทอดร้านโปรดที่เราสั่งมาบ่อยมากเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้เราชอบกินอมรินทร์มันจะอยู่ในเฟซของลุมพินีเว้ยพิมพ์เข้าไปว่าอมรินทร์แล้วก็จะเจอร้านแล้วก็จะเยอะมาก เต้นเต้น แน่นจัดดูดิโอ้ใหญ่มากเลยน่ากินจัด
โอ้ ยใหญ่โตมากมา
ใหญ่โตมากถึงมาโอเคเนี่ยคือทั้งหมดอมรินทร์ปิดคลิปกอมรินทร์อีกแล้วเอาวันนี้โฟนเป็นคนปิดคลิป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 ง ด้วยนะครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดไปกับอมรินทร์
ไปกับอมรินทร์
แล้วเดี๋ยวฟิล์มก็จะ insert
แล้วเดี๋ยวฟิล์มจะ insert
ไม่ทันนี้ไม่ต้องพูดเต็ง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 